ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง WKP Auto วันนี้เราจะพาไปชมรถ SUV หรูขนาดเล็กที่หลายคนจับตามองกับ BMW X หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเจเนอเรชันล่าสุดที่พัฒนาไปอีกขั้นทั้งในเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ขับดีดูดีและมีฟีเจอร์ล้ำๆคันนี้อาจเป็นคำตอบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก BMW X หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถยุโรปพรีเมียมไว้อย่างครบถ้วน เส้นสายของตัวถังมีความชัดเจน ดูสปอร์ตและทรงพลังมากขึ้นกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่มีความโดดเด่นและดุดัน ฝากระโปรงหน้ายาวขึ้นเล็กน้อย และไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ดูเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบวงแหวน ซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของ BMW ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์นมากขึ้น ตัวรถมีเส้นสายที่โค้งเว้าในจุดที่เหมาะสม ทำให้ดูมีมิติตลอดคันล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกให้ลุคที่ทั้งหรูและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เมื่อพูดถึงสมรรถนะ BMW X หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับทางเลือกขุมพลังที่หลากหลาย มีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ และ สี่ สูบพร้อมเทอร์โบชาร์จที่ให้พละกำลังตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และยังมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid และเวอร์ชันไฟฟ้าล้วนในชื่อ BMW X หนึ่ง สำหรับสาย อี วี ที่เน้นความเงียบและประหยัดพลังงาน ระบบเกียร์อัตโนมัติ Steptronic เจ็ด หรือ แปด สปีด มีความนุ่มนวลแต่เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็ว ช่วยให้การขับขี่มีความต่อเนื่องและมั่นใจยิ่งขึ้น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive มีให้ในบางรุ่นช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการยึดเกาะถนนในทุกสภาพอากาศ การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำน้ำหนักพวงมาลัยพอดีมือทำให้รู้สึกมั่นคงเวลาขับทางโค้งหรือความเร็วสูง ช่วงล่างเซ็ตมาได้ดีให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความหนึบในสไตล์ BMW ขับสนุกทั้งในเมืองและนอกเมือง เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร BMW X หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า กันบ้างด้านในได้รับการออกแบบใหม่หมดให้ดูหรูหราและล้ำสมัยมากขึ้น แผงแดชบอร์ดถูกออกแบบให้โค้งเข้าหาผู้ขับ และวัสดุที่ใช้มีความพรีเมียมตั้งแต่หนังแท้ soft touch จนถึงวัสดุตกแต่งแบบอลูมิเนียมหรือไม้ ขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีระบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะในรุ่นสูงหน้าจอกลางขนาด สิบจุดเจ็ด นิ้วพร้อมระบบ iDrive เก้า ใหม่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบเจ็ด จุดสองห้า นิ้วมีกราฟิกสวยงาม และแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน ช่องเก็บของต่างๆ มีการจัดวางอย่างชาญฉลาด มีพื้นที่กว้างพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และเบาะหลังสามารถพับแยกแบบ สี่สิบ ต่อ ยี่สิบ ต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบเสียงในรุ่นท็อปมาพร้อมลำโพง Harman Kardon ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดทุกมิติ ด้านความปลอดภัย BMW X1 ปี สองพันยี่สิบห้า ให้มาอย่างจัดเต็มทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วแปรผันแบบ Adaptive Cruise Control พร้อมระบบ Stop and Go ที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองสะดวกยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยถอยจอด สำหรับราคาจำหน่าย BMW X1 ปี สองพันยี่สิบห้า ขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก โดยในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ส่วนในประเทศไทยคาดว่าเริ่มต้นที่ราวๆ สองจุดสอง ล้านบาทไปจนถึงเกือบ สาม ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปหรือเวอร์ชั่นไฟฟ้า X หนึ่ง ซึ่งหากเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการประกอบเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยและสมรรถนะถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากในกลุ่ม SUV Premium หากคุณกำลังมองหารถ SUV ขนาดเล็กที่ให้ความสปอร์ตขับสนุกและมีความล้ำสมัย BMW X หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณชอบรุ่นไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับรีวิวรถเด็ดๆได้ที่ WKP Auto